สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนโปรไฟล์ LinkedIn ดูดี โดดเด่น จน HR ต้องเหลียวหลังมองซ้ำ ในขณะที่เราโพสต์ไปก็เหมือนน้ำเซาะหินปูน ไม่เห็นผลอะไรเลย วันนี้ผมมี 3 ทริคเด็ด ๆ ที่จะทำให้โปรไฟล์ LinkedIn ของคุณ ปัง จน HR อดใจไม่ไหวมาฝากกันครับ #80 ก่อนอื่นเลย ลองนึกภาพ HR เป็นเหมือนนักล่าสมบัติ เขาจะสแกนหาคนที่ใช่จากข้อมูลที่เห็นบนโปรไฟล์ LinkedIn และถ้าโปรไฟล์ของคุณดูธรรมดาไม่น่าสนใจ ก็เหมือนของที่วางอยู่ก้นบ่อ ไม่มีใครอยากลงไปงมหาจริงไหมครับ เคล็ดลับแรกเลยคือ รูปโปรไฟล์ต้องเป๊ะ ไม่ใช่รูปเซลฟี่หน้ากระจกในห้องน้ำหรือรูปกับเพื่อนที่มองไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ขอเป็นรูปที่เห็นหน้าชัดๆ ยิ้มแย้ม เป็นมิตร แต่งกายสุภาพ เหมือนไปสัมภาษณ์งานนั่นแหละครับ เพราะนี่คือ first impression ด่านแรกที่จะดึงดูดสายตา HR ได้ดีที่สุด ทริคที่ 2 คือ หัวข้อโปรไฟล์ Headline ต้องปัง อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ตำแหน่งงานปัจจุบันอย่างเดียว ลองใส่คำที่บอกว่าคุณทำอะไรได้บ้าง มีทักษะเด่นอะไร หรือเป้าหมายในอาชีพของคุณคืออะไร เช่น แทนที่จะเขียนว่า Marketing Manager ลองเปลี่ยนเป็น Digital Marketing Specialist Driving Growth through Data-Driven Strategies Passionate about Brand Storytelling แบบนี้ HR จะเห็นภาพรวมความสามารถของคุณได้ทันที และทริคสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือ สรุปประสบการณ์ About Section ต้องเล่าเรื่องให้น่าสนใจ อย่าแค่ลิสต์หน้าที่รับผิดชอบเหมือนในเรซูเม่ ลองเขียนเล่าเรื่องราวของคุณว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนคุณ และผลงานที่ผ่านมาของคุณสร้าง Impact อะไรบ้าง ลองใส่ตัวเลขหรือผลลัพธ์ที่จับต้องได้เข้าไป จะยิ่งทำให้โปรไฟล์ของคุณดูมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แทนที่จะเขียนว่าเขียนโค้ด อาจจะปรับเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบ X ขึ้น 20%ทำให้ลูกค้าประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายไปกว่า Y บาท แบบนี้ HR ที่กำลังมองหาคนที่มีผลงานชัดเจน เขาจะสะดุดตาคุณแน่นอน การปรับปรุงโปรไฟล์ LinkedIn ให้ดูดี มีความหมาย และน่าสนใจแบบนี้ จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ HR เห็นศักยภาพของคุณมากขึ้นนำไปสู่โอกาสในการทำงานที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการถูกเรียกสัมภาษณ์งาน หรือแม้กระทั่งการมีคนติดต่อเข้ามาเสนอตำแหน่งงานที่ตรงใจ จำไว้เสมอว่า LinkedIn ไม่ใช่แค่ที่ไว้แปะเรซูเม่ แต่เป็นเหมือนหน้าร้านออนไลน์ของคุณ ยิ่งหน้าร้านของคุณน่าเข้า น่าสนใจเท่าไหร่ โอกาสที่จะมีลูกค้าในที่นี้คือ HR หรือผู้ว่าจ้างยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น ลองเอา 3 ทริคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าโปรไฟล์ LinkedIn ปังๆ มันสร้างได้จริง